ขอกล่าวคำว่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับผม AimGodz1 วันนี้ผมก็จะมาสอนตัดต่อคลิปเหมือนเดิมนะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปแนวแบบ เราแบบเปลี่ยนสีท้องฟ้าเนาะก็เหมือนแบบว่าตอนแรกเป็นท้องฟ้าแบบปกติแล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นแบบ ที่เราต้องการได้อะไรอย่างนี้เนาะ โอเคก่อนอื่นหมดให้ทุกคนไปถ่ายคลิปมาหลังจากถ่ายคลิปมาแล้วเข้าสู่ Alight Motion กดเข้าไปเลย เนาะรอบนี้เราก็จะตัดเป็น Alight Motion เหมือนเดิมเลยเนาะก็แบบ เหมือนเดิมเนาะ ออกมาแบบนี้แล้วก็สร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมา1อัน แบบนี้เลย แล้วให้ทุกคนมาบวกสื่อก็คือบวกคลิปที่ทุกคนไปถ่ายมาเนาะ แล้วให้ทุกคนตัดเอาสักประมาณเท่าไหร่วะ3วิก็น่าจะได้มั้งทุกคน ประมาณสัก3วิน่าจะโอเคอยู่เนาะผมว่าเนาะ โอเค3วิเนาะอันนี้ก็ปิดเสียงไว้ด้วยอย่าลืมเดี๋ยวมันจะมีเสียงแทรกเนาะ <coughs> เดี๋ยวขอหาผมเอาท่าปักธงก่อน โอเคประมาณนี้ที่ผมจะเอาเนาะแล้วก็ตัดทิ้งไป แล้วก็เลื่อนมาแถวๆหน้านี้ก่อนอันนี้ก็ตัดทิ้งไปเนาะ แล้วก็เลื่อนมาด้านหน้าสุดแล้วก็กดตรงนี้มันจะดึงมาแบบนี้ โอเคแล้วก็ให้ทุกคนลองมาดูว่ากี่วิวะเนี่ย3วิไหมโอเค3วิ <coughs> 3วินี่มันยาวไปเปล่า ลองตัดออกอีกนะทุกคนนะเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าประมาณไหนมันจะพอเนาะ เราก็ต้องเอาเผื่อๆไว้เนาะ อันนี้ไม่พอนะเพราะว่ามันอันนี้เกินไป โอเคแบบนี้ แล้วก็มาดูใหม่2นาที20วิพอดีน่าจะพอแหละเนาะ ประมาณนี้แล้วก็ให้ทุกคนอ่ะ กดเข้าตรงไอ้นี่เนี่ย กดเข้าตรง save ไปเลย แล้วเปลี่ยนจาก save อะมาเป็นตรงคำว่า เฟรมปัจจุบันเป็น PNG เนาะแล้วก็บันทึกไปเลย เนี่ยมันก็จะได้เป็นรูปภาพออกมาแบบนี้เนาะมันจะไม่ได้เป็นแบบคลิปนะ จะได้เป็นรูปภาพมาแบบนี้ โอเคหลังจากได้แบบนี้แล้วก็อย่าลืมบันทึกเป็นคลิปไปด้วยนะอันนี้คือเราจะเอาไปใช้ในการที่แบบเป็นท่อนรอก่อนที่เราจะไปสู่การแบบเปลี่ยนสีท้องฟ้าเนาะ โอเคแล้วก็กดออกไป โอเคเนาะทุกคนเนาะขั้นตอนนี้ก็คือเข้าแอป Motion Lab เข้าไปเนาะ แล้วให้ทุกคนน่ะไปเอารูปที่ทุกคนถ่ายมานะก็คือเอามาจากแอป Alight Motion นั่นแหละเนาะนี่ก็คือคลิปรูปนี้เลย เอาออกมาหลังจากได้แบบนี้แล้วก็กดเข้าตรงสกายไป1ครั้งกดเข้าตรงท้องฟ้าแล้วทุกคนซูมไปยังตรงไหนที่มันยังไม่ได้ใช่ไหมลองกดดูเห็นไหมยังตรงไหนที่มันยังไม่ได้นะ ก็ให้ทุกคนอ่ะเข้ามาลบได้เลยก็คือนี่กดเข้าตรงนี้ มันจะมีตรงนี้ให้บวกขึ้นมานี่เห็นไหมเนี่ย โอเคเนาะนี่ มันจะได้อันนี้ขึ้นมา แล้วเราก็ มาลบเอาเลยเนาะนี่ คือแบบแถวนี้เราไม่เอาเราก็ลบไป แบบนี้เลย เห็นไหม เราก็ลบไปตามสีท้องฟ้านี่แหละทุกคน ลบไปเรื่อยๆนะ โอเค อันนี้ก็แถวๆนี้ ฟุบฟุบโอเค แบบนี้เลย เนาะ นี่ ประมาณนี้ อันนี้ก็ลบออกไปเลยชื่อเราไม่เอาหรอกเนาะ เพราะว่ามันจะมาตัดอันนี้ แต่ว่าผมแนะนำว่า ถ้ามันเป็นแบบนี้นะ ให้ทุกคนลบออกไปหมดเลยก็ได้นะ เพื่อความสวยงามเนาะ เนาะ แต่ว่าใครไม่อยากลบก็ไม่ต้องลบนะทุกคนนะ ผมว่านะ แต่ว่าแนะนำว่าให้ลบดีกว่า <laughs> เพื่อแบบความสวยงามดีกว่าเนาะ นี่เราก็ลบออกไปหมดเลย แบบนี้ แล้วเราก็จะมาดูว่าจะเอาตรงไหนด้วยไม่เอาตรงไหนนะ ก็คือเราลบไปก่อนเนาะ ไม่ได้แบบนี้ เห็นไหมไอ้มันจะมีตรงเป็นอันนี้มันโดนกินไปด้วยเห็นไหม ก็คือว่า ไอ้พวกเป็นเขาอะมันโดนกินไปด้วย ผมลบลืมดูแล้วเมื่อกี้เนาะ มันก็เลยโดนกินไปหมดเลย โอเค หลังจากนี้เราก็ลบไปเพื่อความละเอียดนะ สักประมาณ 20 รูปนะทุกคนนะ ทำแบบนี้ประมาณ 20 รูป เยอะมากนะ ไม่ใช่น้อยๆนะ <laughs> ก็ลบไปนะ ถ้าอยากให้มันสวยก็ลบไปลบไป โอเคเนาะ นี่ ไหนลองมาดูดิ เห็นไหม ก็สวย โอเค ตรงนี้ ไอ้พวกตรงนี้เราก็ลบไป ตรงนี้ด้วย เราต้องการความเนียนนะ นี่เรามาดูกันนะ เห็นไหม อย่างสวยเนาะ หลังจากได้แบบนี้แล้วก็ กดเซฟไปเลย ปุ๊บ แล้วก็เพิ่มไอ้ตรงวินี่เป็นสัก6วิเหมือนนี่แหละ โอเค แล้วก็กด บันทึก โอเค เดี๋ยวทุกคนไปทำให้มันได้สัก20รูปนะ หรือว่าไม่เอาถึง20ก็ได้ ผมอยากให้มันได้แตกต่างกันเยอะๆเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปตอนที่ผมทำเสร็จเลยแล้วกันเนาะ ไปเลย เอาแล้วเนาะ ตอนนี้ผมก็ได้แบบทำการเขาเรียกอะไรอะทำการตัดเสร็จหมดแล้วเนาะ ผมทำมาสัก20อันนี่แหละ แล้วก็ให้เรามาใส่ตรงนี้ เอามาใส่เลยเนาะ แล้วก็บอกโปรเจกต์ใหม่ แล้วก็เลื่อนมาหาไอ้ตรงลิงก์ที่ผมจะเอาทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปไว้ก็ให้ทุกคนไปหาเอามาใส่กันได้เนาะ นี่ทุกคนก็ไปกดลิงก์ตรงใต้ล่างคลิปผมเลยนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นคลิปมาใส่ นี่เป็นคลิปอันนี้มาใส่นะ ทำไมภาพมันยู่วะ โอเคแบบนี้แล้วก็ตรงนี้เราก็จะเอามา เอาเป็นคลิปที่เราตัดมาใส่เนาะนี่แบบนี้มาใส่เลย โอเค หลังจากที่ใส่เสร็จแล้วก็เซฟเลยนะ ผมจะไม่อันนั้นเลยเนาะ ผมจะไม่ใส่เอฟเฟกต์เป็นเห็นเนาะ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยและอย่าลืมกดเปิดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย
連れて進め。どうしたって勝てない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。